เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดละมึง
ชี้แล้วตอนนี้ชี้แล้ว
ก็อุ้ยวันนี้ก็คนเยอะนะ
ครับเยอะ
ผมอาจจะพักผมไม่มีวันพักเลยผมพักไม่ได้ แต่ว่าความรู้สึกที่ป่วยแบบนี้
อืม
ผมรู้ตัวดีต้องไปต้องไปดูงวดสองศูนย์สอง
ครับ
งวดนั้นน่ะ ผมป่วยแบบนี้เลขก็ออกสองศูนย์สองเลยพี่อ๋อยังไม่มามั้ง
อืม ยังครับยังยัง
มีแต่เจ๊ตังมีแต่เจ๊ตังครับงวดนั้น
โอ้วันนี้เจ๊ตังพลาด
เจ๊ตังพลาด
พลาดเงิน
พลาดเงินยูทูบเบอร์
อืมโอ้
แต่แม่แกใจดียังแกขี่ฮุนไดตัวใหม่
คุณใดตัวใหม่ครับ
ปาทิพย์ก็พลาดดิ
สตาเรีย
ปฏิทินหลุดไปหน่อยนึง
แม่ก็พลาด
ปฏิทินมาไม่ทัน
โอ้มาว่าทัน
ค่ะค่ะ
อะไรเงินพันเลยแต่แม่ใจดี
ใจดีจริงใจดี
ค่ะ
ใจดีจริงๆนะครับ เอฟ ซีตัวอีกคนหนึ่งแปดสิบเก้าแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโชค <laughs> เอาโชคใหญ่
อายุเยอะด้วย
งานนี้มันบูมได้
ก็มีเก้าแล้ววันนี้วันดีนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
วันที่เก้า
วันที่เก้าอ่า
เก้า
ด้วยวันนี้
วันนี้วันที่เก้าก็
ต้องออก
เลขเก้าเนาะ
ผมว่าเลขเนี่ย
วันที่เก้า
ออกล่างก่อน
ล่าง
ล่างนี่น่าจะเป็นเก้าสองทายนะอันนี้เราทายกันนะ ล่างเดาว่าน่าจะเป็นเก้าสอง ส่วนบนเนี่ยน่าจะเป็น เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่าหรือว่าสองเก้าหนึ่งก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าเจ็ดเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเจ็ดก็จะเป็นประมาณเนี้ยส่วนตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อยชูก็คือเก้าหกอันนั้นก็ระวังไว้เพราะเมื่อคืนผมซื้อลอตเตอรี่ในแอป
ใช่หรือเปล่ายังไม่มั่นใจ
ได้แค่เก้าหก
อืม
รู้ไหมทำไมเพราะว่าเก้าอื่นเขาเอาหมดแล้ว
เพราะมันยังไม่อัปเดตหรอกตอนนี้นะ
ไม่เหลือเก้าหกเอ้าเอาเก้าหกก็ได้ว่าเลขข่อยคือเก้าห้าผมถืออ่า
อืม
ตัวที่กัปตันได้เมื่อวานที่อัปเดต
ก็ระวังไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือ
ก็ระวัง
อืม
เก้าสองเนี่ย
ลงไปเมื่อวาน
เราระวังเก้าสองตัว
เก้าเก้า
หมาน
เราต้องระวังเก้าสองตัว
ระวังเก้าสองตัวเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้าเห็นไหมอีกาบอกว่าอะไร
เก้าเก้า
อ่า
อืมเก้า
เก้าเก้าไม่พอพอเก้าเก้าปุ๊บ ตัวหนึ่งกลับหัวก็จะเป็นเก้าหกตัวนี้เป็นตัวที่คนไม่สนใจเลย
อืม
ทำมาก็คือได้แบบนี้
นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่า
เก้าเก้าเก้าหก
เก้าหก เป็นตัวที่มีลุ้นอีกตัวหนึ่งที่คนไม่สนใจ เลขจะชอบออกตัวที่คนไม่ค่อยสนใจด้วยเพราะว่า
ได้แค่นี้นะ
ที่ไม่
อ่า
ค่ะ
บุญ
ระวังนะคะเก้า
ดวงจะไม่
เดือนนี้น่า
เก้า
ขัดกันเพราะว่าคน
จะได้เงิน
เก้าหก
น่าจะได้
ซื้อน้อยอ่
ค่ะ
เงินคืน
านะครับ
ก็เหมือนสี่สี่เนาะ
ก็เหมือนสี่สี่แหละเราก็ไม่ซื้ออืม
อันห้าสี่ห้าเอาสี่สี่แล้วส่วนมากก็ถูกอยู่
ใช่
ไปซื้อกับเพื่อน
บางคนถูกเพราะว่ามันอั้นหมดเหลือสี่สี่เขาก็เลยถูกกันสี่สี่กับสี่สามไม่อั้น
สามตัวก็ไม่อั้น
กันทุน
ครับ
<laughs> กันทุน
แต่งวดนี้ผมคิดว่าเก้าสองนี้อั้นล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
อันแล้วครับ
เราก็ซื้อเก้าเก้าไว้
โอ้
งวดปีหกห้ามันออก ห้าหนึ่งเก้า
อืม
ปีหกสี่มันออกหนึ่งเก้าห้า หาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหาอยู่วนอยู่ในนี้ แต่เลขอ่ะติดเก้า ติดเก้ากับหนึ่งอ่ะทุกงวดเลย
ไม่อยากลงไลฟ์เลย
อ่าติดเก้ากับหนึ่งไม่อยากลงไลฟ์
ครับ
ผมเนี่ย ถ้าคนเยอะผมไลฟ์ไปสามชั่วโมงผมก็ไลฟ์มาแล้วก็สนเนี่ยผม
ไม่ไหวไม่ไหวเครื่องจะตาย
สองชั่วโมงกว่าแล้วครับไม่อยากลงเลย
มันน็อกมันจะน็อก
เสียดายคนเนาะ
ครับ
อันที่จะสองชั่วโมง
เวลาคนเยอะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้นะวัน
เสียดาย
ใช่ครับ
นั้น YouTube ผมแปดร้อยผมไม่ลงผมก็ไลฟ์มาที่นี่มันดับ เอ้า ใครตัดของกูวะ ซัมซุงอ่ะดับไปเลยสามชั่วโมงครับร้อน
ดับเดี๋ยวมันร้อน ร้อนร้อนไม่ไหว
แบต
นี่แบตก็ยังเหลืออยู่
ถ้าเป็นเอ่อโอโป้อะไรพวกนี้โอเค
ครับผมก็ไลฟ์ไปนั่นแหละทายนั่นคนกับเบิงคือเรา
ครับ
แต่ว่าก็ดียิ่งไลฟ์นานยิ่งดีมีผลต่อเรา
ไม่ลงเราก็ไม่หนี
เออ
ไม่ละนี่ไม่ลงเราก็ไม่หนี
แต่ข้าเจ้ากับมากเบิงได้จะเข้าว่าอย่างเนาะเขาก็ว่าแต่เรื่องเดิมๆไปแต่เบิ้ลก็มา
เรื่องหวยก็เนาะคนชอบเนาะ
ฝันก็
ดูหวยได้หมดวัน
ไม่ฝันแล้วนะ
ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ก็พอแล้วแต่ว่าฝันก็อย่างที่บอกว่าเห็นท่านเรวัตกับพี่จอนนี่เนี่ย
ความฝัน ครับ
เกี่ยวกับตำรวจบางคนมาตีว่าเจ็ด ตำรวจเจ็ดมานะอันนี้เห็นเขาตีในในไลฟ์ผม
อ๋อ
ก็เจ็ดก็เข้าของเราเหมือนเดิมเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าตำรวจสองคน
ครับเก้าเจ็ดก็มี
เก้าสอง
แต่ผมเล่นตัวหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเนาะ
ผมผมอยู่กลาง
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
แปลว่าเก้านี่อยู่กลางเพราะผมเป็นเก้า
เออ
เออ
ลอตเตอรี่ผมก็หนึ่งเก้าหนึ่งพอดีเลย
นี่ตำรวจ หรือว่าเก้าสองเก้าบอกฮึ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าสอง
เก้าเก้า
เออ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ไม่รู้แหละดูแต่ของเราไปก่อนละ
คือตำรวจนี่ หรือว่าถ้าเขาเขาตีตำรวจเป็นเจ็ดก็เจ็ดเก้าเจ็ดแล้วเนาะผมนั่งกลางไหมเออถ้าจะตีนะ
เจ็ดเก้าเจ็ด มาแล้วผมเอาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
เออหนึ่งเก้าหนึ่งนี่หน้าออกอยู่แล้วครับ
เจ็ดตำรวจ
ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าผมยังไม่มีตัวกลางของผมผมยังไม่ได้ทำ
หนึ่งเก้าเจ็ดก็ชอบ
วันนี้เขามาจุดธูปก็ได้หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
เนาะ
ครับ
อืม
ไม่ขาว
เด็ด
องค์องค์มาลงองค์มาจุด
แต่ว่าวันนี้ตำรวจก็เหลือบักกุ้งคิดยังไงกับมาหอดฝันมาหอดบักกุ้งนี่คือ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นี่เห็นไหม
เออ
ตัวแปรสำคัญถ้าฝันเห็นพี่กุ้งแน่นอน
ตัวแปรสำคัญ จบเลย
จบเลยครับ
แปลว่า
จบเคสแน่นอนถ้ามีฝันเห็น
ถ้ายังไม่เห็นพี่กุ้งนี่เลขอ่ะมีเก้าอยู่แต่มันจะเป็นเก้าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเห็นพี่กุ้งเนี่ย
เจ้าอะไรแค่นั้นเองเนาะ มาเนี่ย
มาเนี่ยเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งแน่
ก็เหมือนเราพูดแหละเอาถ้าเลขเข้าเก้าหนึ่งเขาจะน้ำหาบักกุ้งก่อนเลขออก
อืม ครับ
ออกกี่เลี้ยมาเนี่ย
เออ
แต่งวดนี้ชอบสุดก็ผมชอบเก้าสองที่สุดแล้วผมชอบมากเลยลอตเตอรี่ผมเนี่ย
อาจารย์นอตตี้ย้ำแล้วนะชอบตัวนี้
เหมือนหยิบมาผมเอาแต่เก้าสอง
ครับ
มากนะ
โชว์โชว์ลอตเตอรี่ไหมล่ะ
เออลอตเตอรี่
โชว์เลยครับอาจารย์
ดูเลยก็ได้ครับเอามาไม่ได้ครับ
อยู่อยู่เป๋าหน่อยเอากระเป๋าไอ้มากอะไร
คลิปนี้อาจารย์นอตตี้ย้ำแล้วนะครับผมชอบตัวนี้
ดูลอตเตอรี่ ทั้ง
จะดู
ในแอป
มากนะครับ
ลอตเตอรี่ของอาจารย์
ในแอป
ในแอปซื้อไม่
นะครับ
ซื้อไม่ทัน
ได้ซื้อได้แต่เก้าหก
ซื้อได้แต่เก้าหก
สี่ห้าใบเองมันหมด
วันนั้นอาจารย์ได้เก้าสองเยอะมากเนาะ
ดูเลข
ได้เยอะมาก
ลอตเตอรี่ของ
ดู
ครับพี่
ได้เยอะมาก
อาจารย์
ลอตเตอรี่ของอาจารย์นะครับ
เอฟซีให้
พีเอฟซีที่เมตตาให้
คือเมื่อคืนเนี่ยคือเก้าสองเปิดปุ๊บหมดเลย
หมดเลยโอ้โห
ผมพลาดแค่สิบนาที ผมเข้าไม่ทัน
อืม
เนี่ยก็รอลุ้นไม่รู้ว่าเวลาไหน
แสดงว่าเขารอ
ไม่เหลือ
แสดงว่าเขารอเลขอาจารย์คนเดียวเลย
อืม หอบมา
ครับแต่ว่าเหลือเก้าหกเก้าหกนี่เหลือผมก็เลยเอา
หอบมาเป็นกระเป๋า
โอ้
โอ้เลยครับ
นี่
อยู่เวียงจันทน์ พี่น้องจากเวียงจันทน์
ถ้าจะไปเที่ยวเวียงจันทร์ไปพักบ้านได้ไหมครับ
สบายดี กดไลค์ต้องทักทายแล้วเนาะ
โอ้ อยู่แล้วนี่
ถามที่อยู่แถวไหนของเวียงจันทน์
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเขาบอกว่าช่วงนี้อยู่อยู่ลาวนี่เรากำลัง
ดัง
กำลังดัง
ดังเลยแหละดัง
คุณแม่อยู่แถวใดของเวียงจันทน์ครับ
โอ้เดี๋ยวเพื่อนจะไปลาวอยู่พรุ่งนี้ครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบุกลาวสักวันแล้วเรา
แถวไหนนะครับ
ผมว่าจะไปอยู่เดือนมีนาเนี่ย
บอกไปว่าเรา
ที่กูไม่ตายแหละจะให้ไปเที่ยว
โอ้เพื่อนที่ข้ามลาวอยู่มืออื่นนี่
ครับผม
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแม่เด้อ
มาจากเวียงเลยนะ
เป็น เอฟซีจากสปปลาวนะครับเวียงจันทน์เนาะ
มีบัตรประชาชนไหมครับ ไหนดูหน่อยครับดูหน่อยบัตรประชาชน
มาจากเวียงจันทน์เลย
นี่แหละบัตรประชาชนเวียงจันทน์เลย
เราต้อง ลุยลาวแล้วเนาะ
ครับนี่กระเป๋าลอตเตอรี่ครับ นี่เป็นกระเป๋าเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
ดู
อืม
เอา
อืม อืม
ลอตเตอรี่
มาแล้วลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เด้อ
รอดูลอตเตอรี่อาจารย์นะครับ
ดูลอตเตอรี่
ว้า เท่าไหร่นะอาจารย์
ร้อยใบป่ะ
บ่หิวน้ำบ่แห้ง
ร้อยใบ ร้อยใบ
น่าจะไกลอยู่ ไกลพนะเกิน
โอ้
ส่วนมากจะเป็นเลขเก้าสอง
เป็นเก้าสองครับเก้าสองสองเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าเก้าก็
เก้าสอง
เก้าสองสองเก้า
มีนะ
เก้าสองสองเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้าเจ็ดเก้าหกก็มีแต่ว่าน้อยครับ
ตัวแต่ผมเน้นเก้าสอง
เน้นเน้นที่เก้าสองครับเนี่ยครับ
อืม
ก็รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าสอง
นั่น
เฮ้ย พาเมียมาเลยเขาว่า คือเลขนะ
แล้วเราไปโชว์ตรงหน้าอกหน่อยครับ
ฮะ
อ่า
เอาเนาะอ่ะถ่ายถ่ายเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ถ่าย
โอ้ได้โปกอีกแล้วพี่ออน
ทุกคนได้ทุกคน
มามันตรงไอ้ไอ้เนาะ
ครับหมุนแบบ
เอาหันหันนี่ก่อนเอา
ลอตเตอรี่อาจารย์นอตตี้นะครับ
ครับผม
ลอตเตอรี่อาจารย์
ไล่หมุนมาครับ
ไม่เป็นไร
ส่งให้กันบ่ได้อืมบ่มีไลน์
ครับลอตเตอรี่อาจารย์นอตตี้นะครับ
รูปไม่ได้เลยโอเค
ลอตเตอรี่อาจารย์
นะครับเนาะก็
จ้า
เลขลอตเตอรี่อาจารย์น็อตตี้นะครับผม
แต่ในแอปยังไม่ได้เดี๋ยวต้องถือเคส
อันนี้ อันนี้ร้อยใบใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวนะครับสิบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้าสิบ
เก้าสอง
หกสิบอยู่ที่หกสิบครับ
หกสิบใบนะครับทุกท่าน
ประมาณหกสิบใบ
ลอตเตอรี่อาจารย์น็อต
ลอตเตอรี่
มีเงินคนละพันนี่นะ
อาจารย์ได้มาแล้วหกสิบใบนะฮะตอนนี้อยู่ที่นี่เนาะ